ลาบูบู้ลาบูบู้ ได้เลยครับเยลลี่ครับผม โอ้โอ้โอ้ ยาวไปถึงนู่นเลยนะครับ ตลาดฝั่ง มีหลายฝั่งครับผม ของผมก็อยู่ฝั่งถนนอีกฝั่งหนึ่ง มีลาบูบู้ด้วยนะครับ